เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบ มกราคม ที่บริเวณจุดสี่แยกค่ายสีหราชเดโชชัย ดร.อรทัย สันติเมทนีดล ผู้อำนวยการโรงเรียนเมทนีดล พร้อมด้วยคณะครูไทยและครูต่างชาติ ได้มอบป้อมจราจรจุดอุ่นใจ แก่พันตำรวจเอกสุรศักดิ์ มโนไทย ผู้กำกับสภ.บ้านเป็ด พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.บ้านเป็ด และนายชัชวาล ธีรภานุ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเป็ด เพื่อร่วมลดปัญหาและช่วยเหลือชุมชนที่อาศัยในพื้นที่ใกล้เคียง พร้อมเป็นจุดอุ่นใจสว่างไสวยยามค่ำคืน ให้ประชาชนเดินทางสะดวกขึ้นในเวลากลางคืน อีกทั้งช่วยสร้างความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น โดยก่อนหน้านี้ได้มอบป้อมกำกับไฟจราจรหลายจุดสำคัญในเมืองขอนแก่น เช่น ถนนมิตรภาพสี่แยกเจริญศรี จุดแยกเทคโนภาค พร้อมบูรณะป้อมที่สามเหลี่ยมแยกเตียวหง และจุดบริการประชาชนหนองแสง โดยมีสื่อมวลชนให้ความสนใจและร่วมทำข่าวกันอย่างคับคั่ง
ภาพที่ผอ.ฝนเห็นก็คือท่านต้องยืนอย่างเงี้ยค่ะหลบแดดด้วยนะคะแล้วที่นั่งก็ไม่มีเพราะว่าจะมีแค่ ป้อมกำกับนะคะแล้วก็หลังคาหนึ่งหลังคาเท่านั้นเองนะคะเวลาฝนตกนะคะเราบอกได้เลยว่าตรงนั้นก็คือจุดเสี่ยงเหมือนกันสำหรับเจ้าหน้าที่เองนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เองต้องมายืนนะคะกำกับไฟแล้วก็บริการประชาชนนะคะนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกนะคะว่าเราต้องช่วยแล้วนะคะแล้วส่วนหนึ่งนะคะเราได้รับความร่วมมือนะคะจากเทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะท่านนายกแล้วก็ท่านผู้กำกับเอ็มนะคะ จากสถานีตำรวจภูธรบ้านเป็ดค่ะตรงนี้คือท่านมองเห็นว่าลูกน้องท่านนะคะได้รับความ เดือดร้อนจริงๆแต่ในขณะที่เดือดร้อนทางทีมก็ไม่เคยร้องขอนะคะแต่เพียงแต่ว่า เล็งเห็นว่าจำเป็นแล้วก็ยินดีนะคะที่จะรับของขวัญชิ้นนี้นะคะให้กับลูกทีมค่ะดังนั้นเมทนีดลเองนะคะเรายินดีมากที่เราอยากจะให้พลังบวกนะคะกับทุกๆคนนะคะยิ่งเป็นช่วงปีใหม่นะปีขานปีนี้นะคะเราก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นแรกนะคะของโรงเรียนที่มอบให้สำหรับทีมจราจรนะคะปีที่แล้วเราก็มีมอบให้กับ ทีมตำรวจจราจรในอำเภอเมืองนะคะแต่ปีนี้นะคะเป็นทีมแรกนะคะสภ.บ้านเป็ดนะคะที่ได้รับของขวัญจากเรานะคะตรงนี้ผอ.ฝนก็ขอเป็นตัวแทนประชาชนคนหนึ่งนะคะที่ ให้กำลังใจนะคะทีมจราจรนะคะทีมตำรวจทุกนายค่ะ
ดีใจนะครับดีใจที่ทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเมทนีดลเนี่ยเห็นความสำคัญเห็นความเหนื่อยความ ต้องปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันสถานภาพสถานการณ์ภูมิอากาศที่มีทั้งความร้อนมีทั้งฝน และก็ หมอกควันต่างๆในการที่จะต้องยืนอยู่ตรงริมพื้น ข้างผิวถนนแล้วก็จะมีการสัญจรไปมาอันอยู่ในช่วงตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางทางท่านผอ.ก็ให้ความอนุเคราะห์ยินดีในการก่อสร้างและมอบป้อมตำรวจในส่วนนี้ให้กับทางเทศบาลตำบลบ้านเป็ดซึ่งเป็นพื้นที่นะครับทางเทศบาลบ้านเป็ดได้รับมอบเสร็จแล้วก็ ให้กับทางสถานีตำรวจภูธรบ้านเป็ดในการใช้ประโยชน์ให้เจ้าที่ใช้ประโยชน์ในการ ดูแลส่วนรวมในความสัญญาณไฟจราจรนะครับทั้งชั่วโมงเร่งด่วนบวกทั้งในส่วนของการป้องปรามซึ่งป้อมตรงนี้เปรียบเสมือนเป็นจุด ตั้งด่านในส่วนหนึ่งของการที่การก่ออาชญากรรมต่างๆอาจจะพบเห็นว่าเออในส่วนนี้มีเจ้าที่ได้ดูแลอยู่แล้วก็ มีการจัดการ ตามระเบียบขั้นตอนที่ดูแล้วเป็นระบบระเบียบมากขึ้นครับผม